สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้พากินอาหารทานเล่นแต่อิ่มจริงจัง มื้อนี้ตาลสิพากินอัน ลูกชิ้นย่างค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นย่างหรือลูกชิ้นปิ้งจ้ะ ตาลซื้อมาหาใหม่พี่น้อง มีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นปลา เอ็นไก่ แล้วก็เอ็นเนื้อค่ะพี่น้อง อันซื้อเอาพี่น้องจักสิกินอีหยัง มา อันนี้ก็คือน้ำจิ้มที่แม่ค้าเพิ่นนั่น เอามาให้ น้ำจิ้มเป็นออกแนวซีฟู้ดจากเปรี้ยวหวาน โอ้ย อันแนวแกมก็มีอันแตงกวาจ้ะ มีโหระพา มีกะหล่ำ ไอ้ผักเนี่ยตาลซื้อมาเอง หยิบแค่กะหล่ำแม่ค้ามาบ่หยิบหลาย ย้านเพิ่นขาดทุน มา เริ่มที่ลูกชิ้นเนื้อนะ เนื้อล้วน ไหลลุกไม่กลัวนะ จิ้มน้ำจิ้ม ด้วยแตงกวา โหระพา กินกับโหระพาแซ่บ ต่อไปเป็นเอ็นเนื้อจ้ะ กินกับกะหล่ำ โหระพา กับ ลูกชิ้นปลาจ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม แตงกวากับโหระพาเข้ากัน แซ่บพี่น้อง เมนูเบิ่งหนังค่ะ เชื้อโรคมองบ่เห็น ยังบ่ลองอัน เอ็นไก่เลยพี่น้อง มันจะปึ๊ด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 ดีไม่เอ็น เดี๋ยวกินก็บอกพริกพี่น้อง เป็นลูกชิ้นเนื้อจ้ะ เนื้อล้วน จิ้มน้ำจิ้ม อืม แซ่บ บกกล้ากัดพริกหลายพี่น้อง <laughs> ย่านเผ็ด เอ็นเนื้อจ้ะกรุบๆเหมือนกัน ที่แรกไปเบิ่งปลา ว่าจะแกงปลาดุกบ่มีจ้ะมีแต่ปลานิลต่างกันเลย ซื้ออันแกงเห็ดมากินแทนกินเป็นข้าวส่วนอันนี้ก็เอามาถ่ายคลิปเนี่ย เมนูทานเล่นเนี่ยเด้อ มา กินกับพริกอีก ถ้ากินกับพริกต้องเป็นลูกชิ้นเนื้อนะพี่น้องมันยังแซ่บ พริกสด งานวัดอะจะมักมีขาย พวกลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อ แล้วเพิ่นสิเฮ็ดน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มหวานไหมพี่น้องที่เคี่ยวแป้งอะเหนียวๆอะ ราด แล้วเวลาซื้อเพิ่นสิให้พริกหน่วยมานำ อื้อหือ เดินเที่ยวงานวัดไปกินไปเผ็ดไป นี่ก็เผ็ดแล้วเพิ่ม เอาอันใดดี ว้ายหน่วยเดียวคือจี๊ดอะ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง เผ็ดลูกโดด เละเทะละ เดี๋ยวกินลูกชิ้นแล้วตาลก็สิไปกินข้าวต่อ ได้แกงเห็ดอัน <coughs> แกงเห็ดเฟียง แกงเห็ดฟางไหมพี่น้อง ใส่อันผักติ๋ว เพิ่นขายถุงละสามสิบหรือสามสิบห้านี่แหละ ตั้งใจพร้อมกันกับผักก็เลยบ่รู้ราคา จะบ่เกินสี่สิบหรอกพี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวปิดท้าย ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นปลา ปิดงาน อืม อีหยังติด อืม อิ่มอยู่แล้วจ้ะ ร้านนี้น้ำจิ้มแซ่บ คนก็เลยถ่าหลาย มีขายหลายแฮงลูกชิ้นย่างพี่น้อง แต่ว่าร้านนี้เพิ่นที่เด็ด น้ำจิ้มเลาได้การอยู่ ก็เลยรอคิว ตอนนั้นสั่งไว้แบบหยิบไว้ให้เลาย่างแล้วย่างไปซื้ออย่างอื่นต่อ เอาไว้เผ็ด บักพริกหน่วยเดียวก็จี๊ดจ๊าดครับ โอเคค่ะพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคือเก่านะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดระฆัง กดอันกองเพลนำแน่เด้อค่ะ อ๋อ อันฝากขอบคุณช่องกินไปแซ่บไปด้วยนะคะ ที่เพิ่นอ่าคอยกดถูกใจให้ตาลในอ่าเพจ Facebook เนาะ เพราะว่าเวลาตาลลงคลิปตาลก็สิลงในเพจ Facebook พร้อม คือแบบลงไว้ซื่อพี่น้อง แต่ว่าคนติดตามก็ร้อยกว่าคนอะ ยอดวิวมันก็ห้าหกคนจั่งซี้ เพราะว่าไอ้ Facebook อะ มันสิปิดกั้นกว่า YouTube พี่น้อง พี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กปิดมาก แต่ว่าตาลก็ลงไว้เพื่อ เออ มันอาจจะเฮ็ดอิหยังได้นี่จ้ะ ก็มีอันช่องกินไปแซ่บไปที่เพิ่นอั่นเห็นตาลจาก YouTube เลยล่ะ เพิ่นก็ตามไปกดไลค์เพจ เวลาตาลลงคลิปก็มีแต่เล่านี่แหละกดถูกใจให้ <laughs> จากร้อยกว่าคนในเพจ Facebook ก็มีแต่เล่าต่างกันขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจตาลทั้งใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook เนาะ ไปละค่ะพี่น้อง พ้อกันเมนูหน้าเนาะ รอเบิ่งว่าตาลสิเฮ็ดอีหยังสู่กินจ้า ขอบคุณค่ะ